สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับรายการนักเต้น
สวัสดีค่ะ นักเต้น reaction
reaction สวัสดีครับคุณบอสครับ
สวัสดีครับเจนครับผม
สวัสดีครับโน่ครับ
สวัสดีค่ะเอิร์ธค่ะ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
อันนั้นครู
ทำไมหนวกหู
วัดตบยุงวะครู
ทำเพื่ออะไรเดี๋ยวเราเนี่ย ค่ะทุกคนดูคลิปนะคะเราจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้นะคะใครอยากแนะนำให้พวกเรา reaction วงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตาม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ1 ล้าน Subscribe
100,000 นี่ครับ
1 ล้านเลยเหรอ
ยังเอา100,000 Subscribe ก่อน
60,000ยังไม่ถึงเลยตอนเนี้ย
ฝันไกลไปหน่อยครับตอนนี้
ไม่เราต้องฝันไกลไว้ก่อน
เฮ้ย
วันนี้ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดู
เหมือนไม่รู้
เราจะมาดู BamBam กัน
โอ้
แบมแบม
โซโล่วันนี้ใช่เป็นครั้งแรกที่เราดู
โอ้
BamBam ใช่ไหมเราไม่ตอนรีบว่าเราไม่ได้ดูไง
เฮ้อ
เสียดาย
อืม
ตอนนั้นที่เราบอกว่าถ้าคลิป GOT ตอนนั้นดู GOT7
อ่า
แต่ถ้าคลิป GOT7 ถึงเท่าไหร่นี่แหละแล้วเราจะดูโซโล่แต่ละคนน่ะ
แต่
แต่น่าจะไม่ถึง
อ๋อ
อุ้ยเศร้าอะ
<laughs> จำไม่ได้น่าจะไม่ถึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เขาแบบ comeback มาชื่อเพลงว่า
โอ้
Slow Mo
โอ
slow-mo
เป็นแนว้แบบช้าๆแต่เพลงละมุนมาก
อืม
จริงเหรออุ้ย
spoil มา
โอ้ชอบสีอะ
ลืมบอกอันนี้ performance
อืม
I love สีเหลือง
video
โอ้
อืม
อุ้ยแล้วเขาฉลาดเล่นสีอ่ะแล้วสีมันแบบสดใสอะดูแบบ
เออ
ผู้ชายผู้หญิงอะเนาะว่าไปแล้ว
เออ
เหลืองชมพู
โอ้
อืม
ละมุนอ่ะ
โอ้ มีภาพสวยอะ
โอ้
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 open เหมือนล็อก
อุ้ย ทำได้ไง
เขาเก็บเสียงฉีกๆกับเมื่อกี้
อุ้ย
เธอชอบชุดอะ เข้มและอ่อนอะเออมันลงตัวมากเลยอะ โอ
เอ้
้
ยเห็นไหมเพลงมันพอ
โห
โอ้
อืม
ใดๆคือเต้น smooth มาก
จริงแล้วดูเต้นกว้างมากเลยอะ
โอ้โหแล้ว โอ้ย pattern ตัว M
อืม
สีดูแบบสดใสมากชอบ เอ้ย
โอ้ยอยากเต้นเลยอ่ะ น่ารัก
โอ้ โอ้
โอ้ โอ้
อืม
เอ้ย
โอ้ มันดู feel good มากเลยอะ
แต่ดูเก็บ beat เยอะมากเลยเนาะ
เออ
หมุนได้แบบ
เออแล้วท่าแนวเนี้ยแกะยากเต้นยากอืม
เนาะ เอย
เออ
โอ้โหเก็บ
โอ้
beat เล็กว่ะ
โอ้
โอ้
เอ้ยโอ้ทำไมเต้นแบบ
โอ้
เฮ้ยชอบอ่ะ
เหมือน combo ดีมากเลยอ่ะ
หัวใจปะเนี่ย
เอออุ้ยหรือต้อนรับวันวาเลนไทน์เหรอเกี่ยวปะไม่เกี่ยว
ออกสักพักแล้วนะ
อ๋อเหรอ
แปลกสวยภาพสวย
อุ้ยสลัดเล่นอะ
โอ้ my god โอ้
เออ
โอ้
โอ้ย
ว้าว
เฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า
หรือเราต้องฟังคำแปลว่าตอนนั้นอะเดี๋ยว
ชอบ
โอ้โห
แปลผิด
อ่ะ
คือ มันทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนเพลินอะ
เนาะ
ใช่
เพลินโดนดึงไปแบบว่า มันดูแบบสบายตา
อืม
ใช
อืม
สบาย่ตาแล้วก็ดูแบบว่า groove นุ่มๆแต่เต้นก็ไม่ได้นุ่มแบบว่าไม่ได้แบบนุ่มนะ
เออ
ท่านเอาเรื่องนะ
เก็บจังหวะเยอะมาก
เต้นแต่ถ้าเต้นคือเอาเรื่องมาก แล้วแบบว่า มัน smooth หมดทุกอย่างอะ
อืม
แล้วขนาด คุณบ้าเลยเต้นนะเสียงร้องเสียงละมุนแต่เต้นแบบแข็งแรงอะ
เสียงก็ชอบ ใช่
แบบ
แต่เต้นแข็งแรงอะ
เสียงแบบ
ฟังบนรถเงี้ยโอ้หลับ
อืมใช่ไหมอ่ะ
หลับ
<laughs> ละมุนใช่ไหม
หลอกเล่นหลอกเล่นละมุนจัดดีอ่ะชิลมากชอบ
เดี๋ยวนะ เนาะ
สักพักเป็นเพลงเศร้าได้เลยไปอ่านคำแปล
เออ
เออไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเราว่า feel good มากเลยไปอ่านมาเพลงอกหัก
อ่ะ ไม่แน่
เดี๋ยวนะครับอันนี้เรายังไม่รู้ความหมายนะ
เราไม่ค่อยรู้ความ
ใช่แต่รู้สึก
เรายังไม่รู้ความหมายเ
หมาย
ดีอ่ะ
ราพูดในความรู้สึกของเราเนาะเกี่ยวเรื่องภาษาเต้น
แค่ฟัง
อืมใช่
ในภาษาที่แบบว่าร่างกายที่เขาเต้นออกมาแล้วส่งออกมามันรู้สึกแบบแล้วชอบตรงที่เขาเอ้ยแล้วกูจะพูดทำไมวะ
แต่เขาก็ดูยิ้มไปด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่แล้วเราทำไมไปพูดในช่วง
ก็ไปพูดในช่วง
อ่า recap ไม่ใช่
recap ล่ะเออเนอะ
อ่
react
เออ
า
react
แต่คือถามว่าปลื้มใจไหมมันปลื้มใจมาก
อ่ะ อืม
yeah
เห็นแล้วแบบว่าช็อก
เก่งอ่ะ
ตกใจ ตกใจแบบเฮ้ยBamBam มาแนวนี้เออ
อืม
อืม
แล้วพวกพี่ๆรู้สึกไงครับ
รู้สึกว่าเพลงแบบเนี้ยเก็บยากแบบปกติถ้าแบบหนึ่งสองสามสี่มันเก็บได้ใช่ป่ะแต่อันนี้ต้องเก็บคำร้องตื้อตื้อดื้อมันต้อง smooth แบบ
เออ ตื้อใช่ใช่ใช่
อ๋อในนี้มี
อืม
ใช่ต้องไหลตามคำร้องคือต้องแบบฟังดีๆอ่ะ
security
อืมฟัง
อืม
แล้วมันเก็บแบบฉีกๆๆเงี้ย
คำร้อง
แล้วก็เรื่องพวก
บาง beat อ่ะ
dynamic น้ำหนักด้วยคือการสมมติเรื่องเนื้อร้องมันก็ต้องแบบว่าตามคำเพื่อความที่เป็นหนึ่งของการเต้น
ยอด ใช่ ใช่ค่ะไม่ต้อง recap แล้ว
เออโอเคจบที่คลิปนี้
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันเลยครับในช่วง recap
recap